สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ช่องการ์ตูนและกัปตันพามาเที่ยวกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราอยู่ที่ร้านนะคะ ร้านหนึ่งกาแฟนะคะ มาซื้อร้านบ่อยๆนะ ช่วยอุดหนุนหน่อย ไม่มีไม่มีคนเยอะ แต่ว่าทำอร่อยนะ อร่อยมากๆ ขนาดแบบว่าคนที่มาใหม่อ่ะ คือแบบว่า เป็นลูกค้า ประจำร้านเราอ่ะ มันมีแบบสองสามคนอ่ะ ติดใจมาลูกค้าประจำร้านเราอ่ะ แล้วก็คือบอกว่ามาอุดหนุนกันด้วยนะใครอยู่จังหวัดเชียงรายก็มาอุดหนุนกันด้วย อยู่ใกล้ๆปั๊มมา <laughs> ปั๊มปตทเต็นห้านะคะทุกคน ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลสัตว์เชียงรายค่ะทุกคนอ่าวันนี้นะคะเราก็จะมาแบบว่า เล่าเรื่องผีกันนะคะทุกคน ซึ่ง ทุกคนบางคนก็อาจแบบว่าชอบเรื่องผีบางบางทีก็ไม่ชอบบ้างนะคะ ก็คือแบบว่า มีวันหนึ่งนะคะ ตอนอายุห้าขวบอะค่ะ ห้าขวบสี่ขวบนี่แหละ ก็คือแบบว่า ตอนกลางคืนแหละ คือแม่ให้เรียกหนูอะไปเอาน้ำไปเอาน้ำกับน้อง น้องหนูวิ่งไปก่อน แล้วหนูอะ ก็คือแบบว่าวิ่งไปที่หลังหนูเดินไปอะแล้วหนูก็แบบเห็นข้างบนอะที่หนูกำลังจะออกไปจากประตูอะเห็นข้างบนนะคะแบบ เป็นหัวคนนะคะ ที่แบบออกมาจากประตูนี่คือประตูนะคะ สมมตินะนี่คือประตูแล้วนี่คือตัวตรงนี้คือตัวหนูนะมันจะงอกออกมาแบบเนี้ย เนี่ย แล้วก็หายไปเลยนะคือแบบฮะหนูก็แล้วหนูก็เรียกแม่ แล้วก็วิ่งไป หาแม่ที่ห้องครัว ซึ่ง หลังจากนั้นที่หนูเข้าห้องมาหนูก็นอนแบบ นอนแบบ จำอะไรไม่ได้เลยก็นอนไปแต่ว่าหนูนอนไม่หลับไงหนูเป็นคนที่นอนไม่หลับอะนอนตีหนึ่งตีสองแหละ คือแบบว่า มันมีครั้งหนึ่งอะที่แบบว่า มันมีตอนที่หนูกำลังนอนอยู่ใช่ปะ หนูอะ เห็นวิญญาณคนจริงแบบ หัวโล้นๆอะแล้วคอขาดอะ ซึ่งเขาพูดกับหนูคำเขาพูดว่าอะไรก็ไม่รู้แบบแบบเนี้ยแบบพูด พูดแต่ไม่มีออกเสียงอะหนูก็แบบไม่สนใจอะไรหนูบีบคอมันแบบนี้แล้วก็มาหายไป แล้วหลังจากนั้นที่หนูตื่นเช้ามาไปโรงเรียน นะหนูตื่นเช้าไปโรงเรียน เสร็จ ก็คือไปถามเพื่อนว่าเมื่อคืนเนี้ยเป็นไปเจอผีมาเจอผีแบบว่าคอขาดแล้วหัวล้านๆอ่ะแล้วคือแบบเราแล้วก็บอกว่าเราแบบบีบคอแล้วเธอเห็นไหมล่ะแล้วเขาบอกว่าเห็นเห็นแบบเฮ้ยมันมีเห็นตั้งสองสามคนอ่ะ ก็คือว่าไม่รู้ว่าเขาพูดจริงหรือพูดปลอมแต่ก็คือแบบว่า มีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะที่เขาแบบว่า ชอบเตะชอบถีบชอบชกอะเป็นผู้หญิงอะแหละแต่เขาเล่นเทควันโดมาเขาชอบอ่ะเขาชอบมากๆเขาว่าไม่ได้ทำอะไรนะเขาถีบอย่างเดียวถีบใส่ตู้อะซึ่งก็หัวเราะกันขำเอ็กไหวนะแต่ว่าพอกลับร้านมา ช็อกเลย ช็อกเลยคือแบบว่า หน้าร้านอะ ขอไม่พูดก็แล้วกันนะ ก็คือแบบว่า หน้าร้านมี มีคน ก็คือบอกว่าคอ คอขาด ก็ซึ่งตอนนี้นะคะไม่ใช่หน้าร้านเราละ มันไม่ใช่หน้าร้าน หน้าร้านหรือไม่หน้าร้านก็ไม่รู้ค่ะแต่แม่บอก แต่แม่บอกจริงๆนะคะไม่รู้ออกข่าวหรือเปล่าแต่ที่รู้ว่า แม่น่าจะพูดเล่น แม่ให้ไปตรงนี้คนเดียวอืมก็ไม่ค่อยเชื่อแม่ พ่อแม่เป็นคนที่บอกชอบพูดอะไรก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรแบบนี้ต่อไปเรื่องต่อไปนะคะ ซึ่งเป็นเรื่อง เรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรนะ โอ้ย จำไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอคิดก่อนขอคิดก่อน เอาเรื่อง ตลกได้ไหมคะเอาเรื่องตลกไปด้วยเลยยังดีกว่านะคะ ซึ่งมีครั้งหนึ่งนะคะที่เราเล่น roblox <laughs> มันเป็นเรื่องที่อายมากๆเอาแบบโคตรๆอ่ะ มีคนหนึ่งชื่อ ขอบอกชื่อใน roblox เลยกันนะเดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ เขาชื่อพี่ขนมปังที่เคยเล่นกับเรานะคะ ขนมปังนะคือแบบว่า <laughs> กลัวโดนพี่เขาด่า ซึ่ง เขาอะ มีแฟน เขาอะ อ่ะรู้แหละเขามาทำอะไรกับหนูโอเคไหมแล้วเขาอะแล้วหนูก็เลิกกับเขาเพราะว่าไม่อยากมีแฟนอ่ะแล้วหนูไม่อยากมีแฟนหนูก็ไป หาคนเขาก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไปหาคนอื่นสิหนูเขาอะเลิกกับหนูอยู่ละเขาก็เลิกกับหนูแล้วก็ ไปหาคนอื่นอะ เหมือนไล่ตามผู้หญิงอะ ขออนุญาตนะขออนุญาตนะคะพี่ขนมปังก็คือบอกว่าเหมือนคนโรคจิตอะ ค่ะ พี่ขนมปังเขาบอกว่าห้ามพูด ห้ามพูดด่าพี่อะไรแบบเนี้ยให้พูดดีๆว่าพี่ขนมปังอะไรแบบเนี้ย แต่ขออนุญาตด้วยก็คือบอกว่าไม่อยากมีแฟนจริงๆอ่ะทุกคนก็คือบอกว่ามันลำบากจริงๆลำบากโคตรๆนะทุกคนเชื่อไหมถ้าเขาว่าขอใครแต่งงานนะมันจะเจ็บมากๆพอร้านมีคลอดลูกนะเขาจะแบบบางคนที่เป็นมีโรคประจำตัวเขาจะผ่าท้องเพื่อเอาลูกออกมาแบบ ไปหาซะกันเองยังดีกว่านะคะไปถามแม่ก็ว่ามีโรคประจำตัวไหมหรือออกจากออกออกเรามาจากทางไหนอะไรแบบนี้ค่ะลองไปถามดูนะคะ ซึ่ง เรื่องตลกใน roblox นะคะ ไม่ค่อยตลกนะ แต่ กลัวมากกว่า <laughs> แต่ที่รู้ว่ามันมีเรื่องอย่างหนึ่งที่แบบว่า โคตรจะอิจฉาเราจะมีเรื่องบอกว่า อิจฉาเพื่อน ไม่ใช่อิจฉาเพื่อนสิเพื่อนอิจฉาเรา อิจฉาบอกโคตรโคตรจะอิจฉามีคนหนึ่งนะ เขาชื่อแบลแบลนะคะไม่ใช่ ไม่อยากพูดชื่ออะ สมมุติก็เลยกันแต่ว่ามันเป็นชีวิตจริงแหละ มีคนหนึ่งชื่อ วินไม่ใช่มีคนหนึ่งชื่อปาย ไม่ชื่ออะไรดี ไอ้น้ำมีคนชื่อไอ้น้ำเออแต่ไม่ใช่เพื่อนเราจริงๆนะ แค่สมมุติเฉยๆแต่มันเป็นเรื่องจริงแหละ มีคนชื่อไอ้น้ำนะคะทุกคนซึ่งแบบว่า เป็นคนที่ชอบอิจฉาเรามากๆแล้วคือแบบว่าพอเรามีคนอื่นอ่ะมานั่งอ่ะ อย่างเช่นแบบเพื่อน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 สนิทเพื่อนรักเพื่อนแบบทั่วไปอ่ะทั่วๆไปมานั่งโต๊ะเรา ซึ่งหนูก็บอกว่า ไม่ค่อยอยากให้มีคนมานั่งเยอะคือแบบมันจะยืมสีหักแล้วหายไปไหนหมดอ่ะ อ่ะแล้วมีคนหนึ่งที่คนอิจฉาบอกว่า ยังไงอ่ะ ทำไมไม่มีใครมาทำโต๊ะเราเลยแต่ยัง แสดงว่าเธอเป็นคนดังอ่ะเขาพูดแบบนั้นจริงๆ เขาพูดแบบนั้นจริงๆแล้วเขาบอกว่าเขาอะ เราดังกว่าเธออีกเราได้ออกข่าวด้วย หืมออกข่าว ออกข่าวแล้วมีคนดูเยอะไหมล่ะอะไรแบบเนี้ย คือแบบเขาก็งอนไปอ่ะ อืม แล้วเขาก็งอนกันหมดในโต๊ะอ่ะ ก็ ก็ทำไปต่อแหละ ซึ่งก็ไม่ได้คิดอะไรมากอืม ซึ่งเดี๋ยว ไม่รู้ว่าสมัคร TikTok ได้หรือเปล่านะแต่ว่าสมัครได้เดี๋ยวบอกนะคะทุกคนซึ่งเราจะทำคอนเทนต์แบบนี้ เอิ่ม อ่านตามคอมเมนต์ แต่ที่รู้ว่าเดี๋ยวเราก็จะไปอ่านตาม ไม่จำไม่ได้อ่ะ นั่นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ปุยปุยสวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อน และทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อกำลังใจกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ซึ่ง สำหรับวันนี้ค่ะตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดด้วยนะ ไม่นั้นไม่ทำคลิปต่อไปนะ อืม